สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รุ่นหันข้าง หรืออีกชื่อหนึ่งคือรุ่นน้ำเต้า ออกปี สองห้า นะครับ วันนี้มีความพิเศษก็คือเหรียญอยู่ในเลี่ยมนะครับ อ่าการดูเหรียญนอกเลี่ยมเป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้วนะครับ เราจะพลิกตะแคงดูยังไงก็ดูง่ายนะครับ แล้วสำหรับบางคนที่ จะฟันธงนะครับ ต้องดูขอบข้าง ถ้าเรามาเจอเหรียญที่อยู่ในเลี่ยม เราจะทำยังไงกันดีนะครับ วันนี้เราจะพามา ดูวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อสุดหันข้างในเลี่ยมนะครับ ก่อนอื่นเลยฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆอย่างนี้มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าการดูเหรียญ เหรียญหลวงพ่อสุดหันข้างนะครับ หรือเหรียญ เอาวันนี้เอาเฉพาะเหรียญหลวงพ่อสุดหันข้างอย่างเดียวนะครับ ในเลี่ยมเราจะดูยังไงนะครับ ว่าเก๊แท้ยังไง ดูแสงสะท้อนเพราะจริงๆการมีเลี่ยม ก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าเขาจะถนอมผิวองค์พระไว้ไม่ให้จับโดนนะครับ ให้เป็นคราบเป็นคราบที่เหรียญนะครับ แถมตอนนี้การเลี่ยม ก็ราคา หลักร้อยนะครับ ร้อยสองร้อย ถ้าเกิดเราจับ รวมพร้อมเลี่ยมมาในราคาที่ที่เราสามารถต่อรองได้ ผมว่า ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ จริงๆการดูในเลี่ยมเราก็สามารถแยกแยะเก๊แท้ได้นะครับ เพราะตำหนิ อ่าด้านหน้าด้านหลัง ก็เกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จริงๆสำหรับเหรียญหันข้างรุ่นนี้ เราก็สามารถดูตำหนิหน้าเหรียญหลังเหรียญได้นะครับ เพื่อฟันธงว่าเก๊แท้นะครับ เรามาดูโดยรวมของเหรียญกันเลยก่อนนะครับ การดูในเลี่ยมนะครับ ต้องต้องหามุม จังหวะ ของแสงให้ดีนะครับ เพราะว่าการเลี่ยมจะมีแสงสะท้อนนะครับ ก็อาจส่งผลกระทบในการพิจารณาเหรียญได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นจังหวะที่จำเป็นจริงๆที่เราจะต้องดูในเลี่ยมนะครับ ก็ต้องพยายามหาจุดที่จะพิจารณานะครับ อ่ามีมีมีข้อ ข้อ ควรระวังนะครับ ใช้ใช้คำว่าอะไรดี ข้อ ข้อมูลเพิ่มนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญหันข้าง หลวงพ่อสุดนะครับ ปี สองห้า นะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตำหนินิดนึงนะครับ เพื่อเพื่อแยกคร่าวๆ แต่ผมไม่มีเหรียญเหรียญของ อ่าวัดนาขวางนะครับ ซึ่งด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งสะสมนะครับ ใหม่ๆอาจจะแยกไม่ได้นะครับ เพราะเพราะว่าเหรียญหันข้างของวัดกาหลง จะมีราคาสูงกว่า ของวัดนาขวางนะครับ เหรียญที่ออกนาขวางนะครับ หลายคนที่เช่าหาใหม่ๆอาจจะพลาดได้นะครับ ผมจะบอกตำหนิคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อ เพื่อ แยกแยกได้นะครับ เพราะว่าราคา ราคาวัดกาหลงจะ มีราคาที่สูงกว่านะครับ เผื่อเดี๋ยวไปซื้อหลุดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ รายละเอียดเบสิกทั่วไปนะครับ ก็คือความคมของเหรียญนะครับ ความคมความตึงนะครับ นะครับ กระหนกลงมานะครับ มีความคมนะครับ จุด ที่ให้แยกนะครับคร่าวๆก็คือของวัดกาหลงนะครับ จะมี กระหนกข้างๆนี้นะครับสองข้างนะครับ แสงสะท้อนก็ค่อนข้างส่องยากนะครับ บริเวณด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ จุดตรงนี้นะครับ จะมี กระหนกกลมๆอยู่ติดกับหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆนะครับนี่นะครับ คล้ายๆลักษณะคล้ายๆเลขหนึ่งนะครับหนึ่งไทย นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ลักษณะบริเวณขอบติดขอบ หูเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับวัดกาหลงจะมีทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง ส่วน วัดนาขวางนะครับ จะมีข้างเดียวนะครับ จุดจุดจุดแยกวัดนาขวางกับกาหลงก่อนนะครับ ก็คือ บริเวณนี้นะครับ ติดกับหูเหรียญลงมาเลย ตรงนี้ปุ๊บ ลองดูเหรียญเหรียญ เปิดหาภาพดูก็ได้นะครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้ของวัดกาหลงจะมีเหมือนกันนะครับทั้งสองข้าง ส่วน นาขวางนะครับตรงนี้จะไม่มีครับฝั่งฝั่งนี้จะไม่มีนี่คือข้อแตกต่างนะครับที่ที่สังเกตได้นะครับ ถ้าผมได้ เหรียญของนาขวางมาผมจะเอามานำมาทำคลิปให้ชมกันอีกทีนะครับวันนี้ มีแต่ของวัดกาหลงนะครับเรามาดูกันต่อเลยครับในเลี่ยมนะครับ ต่อมานะครับ มาดูรายละเอียดลายผมนะครับ ลายผมจะมีความคมนะครับ เดิมนะครับจุดสังเกตเหรียญแท้นะครับจะมีความคม ความคมตั้งนะครับ เป็นสันลายผมก็เป็นสันผิวเรียบตึงนะครับ ใบหูคมชัดนะครับใบหน้านะครับ จำพิมพ์จำพิมพ์จำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ นี่นะครับ จำพิมพ์จำพิมพ์จำรายละเอียดโดยรวมให้แม่นนะครับแล้วก็มีความคมนะครับ จุดเพิ่มเติมนะครับปลายจมูกนะครับจะมีเม็ดติ่งเล็กๆอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่จะมีในในใน ไม่ได้มีในทุกเหรียญนะครับรายละเอียดตรงนี้แต่อันนี้เป็นจุดเพิ่มเติมนะครับถ้าเจอตรงนี้ก็เป็นจุดอีกหนึ่งจุดพิจารณาได้นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าหลวงพ่อนะครับ ตรงลอลิงนะครับข้างบนหัวลอลิงนะครับจะมีเนื้อเกินนะครับเล็กๆจุดเล็กๆนะครับ นี่นะครับ จุดเล็กๆหนึ่งจุด บริเวณลอลิงนะครับคำว่าหลวงนะครับ มีเนื้อเกินจุดเล็กๆอยู่หนึ่งจุดนะครับ คือตำหนินะครับภายในเหรียญนะครับ ต่อมานะครับ ปลายขาเสือชนขอบนะครับ บริเวณนี้จะมี จะมีเป็นเส้นขอบแตกออกมานะครับหนึ่งเส้นนะครับ เนื่องจากอยู่ในกรอบนะครับเราพยายาม ดูตำหนิชี้ตำหนิในในจุดต่างๆนะครับให้ร่วมพิจารณา นี่นะครับบริเวณนี้จะมีเส้นแตกอยู่ตรงบริเวณขอบนะครับหนึ่งเส้น นี่นะครับเส้นแตกตรงนี้ ต่อมานะครับ ใต้ท้องเสือนะครับจะมีขีดขนแมวครับบางๆ จุดนี้สำคัญนะครับ เป็นหนึ่งจุดที่แยกเกแท้ได้นะครับ บริเวณใต้ท้องเสือนะครับ จะมีเส้นขนแมวบางๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ เส้นขนแมว บางๆใต้ท้องเสือ บางๆคมๆนะครับ ใต้ท้องเสือนะครับ จุดด้านหน้าประมาณนี้นะครับ จุดด้านหน้าประมาณจุดที่ผมบอกไปนะครับ และพิจารณาจาก จำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆนะครับ กระหนกคมๆทุกอย่างคมนะครับ ไม่บี้แบนนะครับ เท่านี้ก็พิจารณาด้านหน้าได้นะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ จุดตำหนิต่างๆ ตามที่บอกนะครับ แล้วความคมของเหรียญนะครับ ธรรมชาติของเหรียญ พิจารณาด้านหน้าได้ ผ่านแล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ไล่รายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ดูในเลี่ยมต้องอ่า ต้อง มีความพิจารณาเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อ มีความใจเย็นนิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะในเลี่ยมเราก็จะดูได้ยากกว่า ความเรียบร้อยนะครับของเหรียญ ผิวเหรียญตึงนะครับ คมนะครับ ลงมานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นหันข้างนะครับ บล็อกรางคู่ เป็นบล็อกนิยมนะครับ รางคู่คืออะไรนะครับ ที่เขาเรียกรางคู่สำหรับเหรียญนี้ ก็คือจะมีเส้นคู่อยู่ตรงนี้นะครับคำว่า แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ปีนะครับ จะเป็นเส้นคู่วิ่งคู่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เรียกว่าบล็อกรางคู่นะครับ เป็นบล็อกนิยม ของรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับรางคู่ รางคู่นะครับ สังเกตนะครับราง เราพิจารณาจากตรงรางคู่นี้ก็ได้นะครับ ว่ามีความคมนะครับ เส้นคมนะครับ แตกผ่านตัวเลขนะครับ แตกผ่านตัวหนังสือนะครับ ทะลุไปเลยนะครับ นี่นะครับรางคู่ ดูความคมของเหรียญนะครับ ต่อมานะครับ จุดพิจารณาต่อไปนะครับ จุดนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เส้นเล็กๆบางๆ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลย ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตก สองเส้นแล้วนะครับ เส้นขนแมว คมๆนะครับ แต่เราต้อง พลิกตะแคงดูดีๆนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นสองเส้น สองเส้นนะครับ ที่ฉีกออกแตกออกจากตัวยันนะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ มีความคมนะครับ ถึงแม้จะ จะพลิกตะแคงยังไงนะครับ ก็มีความคมนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ จะมีความคมนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้กับ บริเวณนี้นะครับ นี่จุดสำคัญนะครับ พยายามสังเกตกันให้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 เห็นนะครับ ต่อมานะครับ คำว่าสมุดนะครับ สมุด ตรงนี้ครับ ตรงมอม้าครับ บริเวณหัวมอม้านะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เป็นเส้นขีดอยู่ ลักษณะเดิมนะครับ สังเกตจุดบางๆเล็กๆนี้ต้องมีความคมนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ นี่นะครับ มีความคมนะครับ ตะแคงดูจะมีมิตินะครับ มอม้านะครับ บนมอม้าจะมีเส้นขีดอยู่ นี่หนึ่งจุดนะครับ ต่อมานะครับ ตรงยันตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ ปลายหัวของยันเนี่ยนะครับ จะมีเส้นจุดไข่ปลาเล็กๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดนะครับ เล็กๆ เล็กๆคมๆเลยนะครับ นะครับ เล็กๆคมๆนะครับ ไม่แบนบี้นะครับ มีมิติออกมานะครับ นะครับ หนึ่งจุด ต่อมานะครับ ก็จะมีไข่ปลาเม็ดเล็กๆอีกเหมือนกันนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ และก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นจุดไข่ปลาเล็กๆที่มีความคมนะครับ นะครับ หนึ่งจุด ต่อมาตรงนี้ อีกหนึ่งจุดนะครับ เล็กๆบางๆนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมเป็นแท่งนะครับ เป็นสัน นี่นะครับ ตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับ รายละเอียดยันคมชัดนะครับ พิจารณาความคม และจุดตำหนิที่บอกไปนะครับ พิจารณารวมนะครับ ถ้าเราดูความคมขององค์พระนะครับ ผิวตึงตัวหนังสือเป็นสันนะครับ ลักษณะผิวนะครับ จำลักษณะผิว แล้วก็ตำหนิที่บอกไปนะครับ มาบวกรวมเข้าไป ก็พิจารณาได้นะครับ ถึงความเก๊แท้นะครับ ถึงแม้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับ ขอบข้างเราเลี่ยมอยู่นะครับ ก็คือพิจารณาด้านหน้าด้านหลัง ก็จบแล้วนะครับ พิจารณาด้านหน้าด้านหลัง ก็พิจารณาเก๊แท้ได้แล้ว ตามจุดตำหนินะครับ จำใบหน้าจำพิมพ์นะครับ แล้วก็จุดตำหนิที่บอกไป จะทำให้เราพิจารณาเหรียญแท้ ที่อยู่ในเลี่ยมได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจอในเลี่ยมกันนะครับ ก็ดูจุดตำหนิตามที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ ทำให้เราพิจารณาเหรียญแท้ได้นะครับ ถึงแม้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับ เพราะในเลี่ยมก็ยังช่วยรักษาผิวนะครับ และค่าเลี่ยมตอนนี้ก็ หลักร้อยสองร้อยเลยนะครับ ถ้าเราได้พร้อมเลี่ยมแล้วเราสามารถต่อรองราคาลงมาได้ ผมถือว่าก็เป็นอีก อีก อีกหนึ่งประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ